สวัสดีครับ พบกับเรา Hroyrang นะครับผม วันนี้เรามีเรื่องที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับผมนั่นก็คือดราม่าอิงฟ้าหนีซ้อมอ้อมไปเมาครับผม
จริงหรือ
เมื่ออิงฟ้าหายไปนะผมกองติดต่อไม่ได้แล้วมาโพสต์ทำนองให้แฟนคลับปลอบนะฮะแฟนคลับก็ออกมาปกป้องเต็มที่ก็เลยมาด่ากองสาดเสียเทเสียกันเลยนะผมด่าหยาบคายหาว่าเกาะอิงฟ้ากิน เอ้ยเกาะอิงฟ้ากิน
เออ
ซึ่งเป็นสิ่งที่คุณณวัฒน์เจอนะครับ
เขาก็เลยยอมไม่ได้ เรื่องจึงเกิดคุณณวัฒน์ก็เลยออกมาฟาดกลับกลางไลฟ์เลยใช่ป่ะ
ครับ
หนีกองไปไหนไปกับใคร จะรุนแรงสักแค่ไหนจะมีการปลดอิงฟ้าหรือเปล่าทำไมต้องออกมาแฉกลางไลฟ์ขนาดนี้เรื่องราวทั้งหมดอยู่ในคลิปนี้ครับ
ลุงครับเขาชื่ออะไรนะครับผม
อิงฟ้าวราหะเรามารู้จักกับเขาคร่าวๆกันก่อน
เรากลัวอ่านภาษาไทยผิดนะฮะแล้วก็เลยให้ลุงอ่านให้นะครับผม
กว่าจะมาเป็นมิสแกรนด์ 2022 เขามีดีกรีเป็นไอหมอทำขวัญนาคที่สวยที่สุดในประเทศไทยเห็นอย่างนี้นะเขาร้องเพลงทำขวัญนาคนี่แบบเสียงเพราะมาก อันนี้เขาชื่อเล่นชื่อมุกเกิดที่อุทัยธานี 2538 อายุก็ประมาณ 27 ปีใช่ไหม
ครับครับ
พ่อเนี่ยเป็นนักเปียโนแม่ก็เป็นนักร้องลูกทุ่งมิน่าถึงร้องเพลงเก่งเขามีการฝึกสอนมีการส่งไปเรียนแบบเป็นเรื่องเป็นราวเลยนะจนสุดท้ายตอนหลังเนี่ยไอ้
อ่า
พวกหมอทำขวัญนาคเนี่ยที่รู้จักกับแม่เขาเนี่ย ก็เอาไปเรียนเพิ่ม ไปอยู่ในค่ายของเขาเลยนะไปทำขวัญนาคแล้วก็ออกมาปุ๊บก็ระหว่างทำขวัญนาคไม่มีใครเรียกไปทำขวัญนาคก็ขายของหลายอาชีพเป็นคนที่สู้ชีวิตเอามากๆนะเป็นแคดดี้ก็เคย
อืม
เป็นนางแบบก็มีพนักงานออฟฟิศก็ทำ
อืม
จนเข้าตาที่สุดคืออะไรรู้ไหม
คืออะไรครับ
เข้าประกวด The Voice Thailand ปี 2018 นี่ไง
ในปี 2020 นะผมเคยเข้าประกวดมิสแกรนด์สุพรรณนะครับผมแต่ถอนตัวและในปี 2022 มาคว้ามงกุฎมิสแกรนด์กทมนะครับผม
มาอยู่กทม
มิสแกรนด์กรุงเทพ ด้วยความสามารถที่หลากหลายจึงเป็นตัวเต็งและคว้าตำแหน่งในที่สุดค่ายเพลงแสงระวีนี่คืออะไรครับลุง
เป็นค่ายเพลงที่ ตอนนั้นอ่ะอิงฟ้าเขาไป ทำสัญญากันไว้ก่อนแล้ว
ครับ
ซึ่งเขาต้องเอาเงินมารักษาพ่ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
พอทำสัญญาปุ๊บก็รีบเซ็นโดยที่ไม่มีประสบการณ์ไงโดนสัญญาทาสเข้าไปแล้วเขาตอนหลังเนี่ยเขาก็ไม่เคยออกเพลงอะไรกับค่ายเลยนะเซ็นกันไว้เฉยๆตอนหลังพออิงฟ้ามาดังปุ๊บเขาเรียกร้องค่าเสียหายเลย
ครับ อืม
1,200 ล้านแต่พอเกิดมีการพูดถึงเรื่องนี้ปุ๊บทางไอ้เพจของแสงระวีเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่ถึงเขาสมเหตุสมผลอันนั้นให้ข่าวเกินจริงอันนี้ก็ต้องไปดูกันอีกทีหนึ่งว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงใช่ไหมคราวนี้พอพูดถึง
เดี๋ยวโอเคครับผมหลังจากเราได้เกริ่นนะให้ทุกคนรู้จักเบื้องต้นนะครับผมเราก็มาเข้าสู่เนื้อเรื่องกันเลยดีกว่านะฮะแล้วก็มีอีกนิดนึงนะครับผมมันจะมีใน Twitter ด้วยนะฮะอิงฟ้ามหาชน เนื้อเรื่องนี้ต้องเริ่มจากไหนก่อนครับลุง
ที่คุณณวัฒน์เขาออกมาไลฟ์เลยไง
อ่ะ
เขาออกมาแบบเดือดเลยดัง
ดักได้ก็ดักได้
นั่นแหละโอ้โหตกใจกันเป็นแถวๆเลย
อืม
ก่อนมาเป็นมิสแกรนด์เนี่ยเป็นยังไงหลังจากเป็นมิสแกรนด์แล้วเป็นยังไง
อือฮึ
แต่ว่าเจ็บที่สุดคือคำว่าเกาะอิงฟ้ากินไงมันจี๊ดคุณณวัฒน์ก็เลยทนไม่ได้ก็ต้องออกมาฟาด
อ่ะ นิดนึงนะเผื่อคนที่เขาไม่รู้จักคุณณวัฒน์คุณณวัฒน์เขาเป็นใครลุงขอสั้นๆเลย
คุณณวัฒน์ก็เคยอยู่ในรายการเดียวกับไอ้ไตรภพไงรายการที่ทำอาหารตอนเที่ยงอ่ะ
<laughs> ลุงจำแค่นั้นเลยเหรอฮะ
แล้วเขาเป็นเจ้าของกองประกวดมิสแกรนด์
เออนั่นแหละเออนั่นคืองานหลักเขาเลยอ่ะ
ตรงนี้แหละคืองานหลัก
อืม
เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องรับผิดชอบทั้งหมด
ไอ้นั้นนะครัวคุณต่อยผมนึกรายการออกได้แล้ว
พวกคุณต่อยอันนั้น ไม่พอดีคุยถึงเรื่องนี้ไงแล้วแกก็อยู่ดีๆแกก็มาโยง
ก็ต้องให้เข้าใจไงว่าคุณณวัฒน์เป็นใคร ทั้งนี้นะผมคุณณวัฒน์ก็ยังกล่าวอีกนะว่าทุกครั้งที่อิงฟ้าโดนทุกเรื่องบอสคนนี้เป็นคนปกป้องคดี 1,200 ล้านเหนื่อยก็เหนื่อยไปไหนก็ไม่รู้ทุกอย่างรับผิดชอบหมดฮะมาด่าผมฉอดๆได้ยังไง
หลังจากนั้นก็จะมีคลิปไลฟ์ของอิงฟ้าตอบโต้มาทันควัน แต่ว่าก็ มาด้วยการ เสียงสั่นๆแล้วก็นองน้ำตาใช่ป่ะอิงฟ้าก็แจ้งกลับทันทีเลยว่าเหนื่อยมากขอพักหน่อยใช่ป่ะ มีบอกกองไปแล้วแต่ครั้นี้ไม่ได้บอกบอสโดยตรงเท่านั้นเอง เนี่ยขอพักบ้างเพราะเหนื่อยมา5 เดือนเต็มๆไม่ต้องกลัว ว่าจะไม่ ไป เวทีมิสแกรนด์อินเตอร์ใช่ป่ะ จะต้องพร้อมแน่นอน แต่ทีนี้พูดถึงเรื่องซ้อม ยังไม่ได้ซ้อมก็จริงอยู่ แต่แจ้งครูไปแล้วว่าจะซ้อมช่วงไหนเวลาไหนมีแผนเวลากันไว้เรียบร้อยแล้วเรื่องให้คนอื่นมารับงานเนี่ยก็เป็นการเข้าใจผิดไม่ใช่ความจริงไม่มีวินาทีไหนที่ไม่รักบอสไม่รักกองไม่รักองค์กรอันนี้อิงฟ้าบอกพูดไปแล้วก็น้ำตาไหลพรากไปรับงานจนไม่มีเวลาซ้อมขอโทษนะบอส ที่ทำให้เข้าใจผิด
หลังจากนั้นนะครับผมคุณณวัฒน์ก็ได้ออกมาพูดต่อนะครับผมว่า <coughs> อิงฟ้าไปสิงคโปร์กับตนแต่มดดำเฉลยให้แทนนะครับผมรำคาญแทนกองเชียร์นะครับ
เดี๋ยวก่อน
อะไร
อิงฟ้าไปสิงคโปร์กับตนคืออักษรย่อของชื่อคนนั้น
เอาเหรอนึกว่าต่อกำลังมองอยู่ก็ตนไงตอนอตน
แล้วมดดำเนี่ยก็เลยออกมาเฉลยให้คือคุณณวัฒน์อ่ะยังไม่กล้ากลัวเกิดไอ้มีการจะมาฟ้องร้องไม่มีเวลา <laughs> ไปขึ้นศาลใช่ป่ะแต่มดดำเขาพร้อม ก็เลยมาตอบให้ว่าคนนั้นคือสาวหล่อชื่อตินาสุพนาถอันนี้เขาก็ คุณณวัฒน์ก็เลยพูดต่อว่าออกมารักอะไรตอนนี้พอดังปุ๊บรักปั๊บ ถ้าจะรักกันน่าจะรักกันมาตั้งนานนะมารักอะไรตอนนี้
อืม
เหมือนกับว่ามีอะไรที่พอจะรู้ทางกันอยู่นะคุณณวัฒน์จึงพูดคำนี้ใช่ไหม
อืม อ่า
อันนี้ก็เลยมาต่อว่าคุณตินาสุพนาถนี่คือใครคือสาวหล่อหวานใจเซเลบในภาคเหนือ
อือฮึ
เขาเป็นนักแสดงด้วยนะเว้ย
อ่า
เออ หนังเรื่อง Yes or No อยากรักก็รักเลย
อ่า
แล้วก็จะมีร้องเพลงด้วยคือเพลงที่ประกอบในหนังเรื่องนั้นแหละถ้าสักวันเธอจะกล้าพอแล้วก็ทุกวันนี้ก็เป็นดีเจอยู่ในรายการวิทยุเมโล FM ของอสมท FM 97.5
อ่า
เออ
โอเคนะครับลุงมีอะไรจะต่อไหม
ก็เรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นนะจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องเล็กๆนะ ถ้าคุยกันในกองกันเรียบร้อยมันก็จบอะ
อืม
แต่คราวนี้ ไม่รู้มันเกิดขึ้นจากอะไรเกิดจาก แฟนคลับของคุณอิงฟ้าเนี่ยออกมาเล่นใหญ่เกินไปไหมหรือว่ามีพวกออกมาปั่น ใช่ไหม
อืม
ก็เลยสงสัยบางคนก็มีคนในคอมเมนต์กันมาว่าคอนเทนต์หรือเปล่ากองนี้มีอะไรแปลกๆเยอะอะไรแบบเนี้ย
อืมอืม
แต่มันก็ต้องอยู่ที่สังคมแล้วก็อยู่ที่เรื่องราวว่าจะตอบ ไปในลักษณะแบบไหนแต่คุณณวัฒน์ออกมาเฉลยแล้วนะ
อืม
ว่าไม่โกรธก็แสดงว่าไม่ปลดแน่นอนแค่น้อยใจเพราะปลดได้ไงจะไปหามิสแกรนด์ที่ไหนไปประกวดในเวทีเขาประกวดกันอยู่ที่ไหนรู้ไหม
อืม
ที่อินโด
อืม
ที่บาหลีอินโดเนี่ยเร็วๆนี้จะมีประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์
อืม
แล้วเรื่องราวในทวิตเตอร์เนี่ยไหนจะมีเรื่องเพิ่มเติมเลย
ใช่กำลังรอให้ดูสรุปเสร็จก่อนไง
อ่ะเนี่ยอ่านเอาเลย
โอเคครับผมใน Twitter นะผมแฮชแท็กอิงฟ้ามหาชนนะฮะก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องคุณอิงฟ้าใช่ไหมแต่จะมีอยู่ประมาณสักสองคอมเมนต์ที่แบบว่ามีเหตุมีผลพอสมควรเลยที่เราจะเอามาเล่าสู่กันฟังนะครับผมมีคนแนะนำในกลุ่มนางงามนะอันนี้ขออนุญาตอ่านแบบคร่าวๆเลยนะครับผม
อ่ะ อ่ะ
ตอนนี้สภาพจิตใจอิงฟ้าอาจจะไม่ดีนักควรให้นางหยุดใช้โซเชียลเลิกเข้า Twitter ดอม Open Chat Facebook ต่างๆหยุดโพสต์อะไรในช่วงเวลาที่ยังไม่ชัดเจนเพราะตัวเองก็ไม่ได้โพสต์อะไรที่มันชัดเจนและเป็นผู้ใหญ่เลยในภาวะที่อึมครึมแบบนี้ยังไม่ถึงครึ่งวันก็เห็นแล้วว่าโพสต์ของนางไม่ปกติอันนี้ควรหยุด 2 เคลียร์ใจกับบอสเสร็จควรพาน้องไปหาหมอด่วนอิงฟ้าจะป่วยหรือไม่ป่วยก็ได้แต่การให้ไปพบแพทย์ไปเจอผู้เชี่ยวชาญคือวิธีการที่ดีที่สุดจะได้รู้กันไปเลยว่าป่วยไหมหรือยังไม่ป่วยหรือว่ามีอาการสภาวะซึมเศร้าจะได้ ให้นางไปรักษาและก็ที่สำคัญนะคนใกล้ตัวนางสำคัญที่สุด 3 อันนี้ไม่รู้ยังไงนะแต่คนใกล้ตัวไม่ควรโพสต์หรือตอบโต้อะไร จนกว่าทุกอย่างมันจะชัดเจนหรือมันจะเคลียร์อยากพูดอยากชี้แจงอะไรไปชี้แจงกับกองประกวดแทนไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบทุกคนรอได้ไม่ว่าจะใครมาถามก็อย่าไปตอบอะไรก่อนรอไปก่อน 4 ผิดกันก็ว่าไปตามผิดยืดอกรับ นะ ไม่ได้หมายความว่าต้องออกมายอมรับในที่สาธารณะแต่ไปรับกับบอสแบบแมนๆย้ำว่าคุยทุกเรื่องนะให้ทุกเรื่องเลยแล้วนับหนึ่งใหม่แน่นอนว่าคนรอซ้ำเติมมันมีอยู่แล้วแต่คนรอให้กำลังใจก็ไม่น้อยเหมือนกันอย่ามัวจมอยู่กับอารมณ์ชีวิตมันไม่ได้ล่มสลายในวันนี้มันลุกขึ้นมาใหม่ได้แต่รับมือให้เป็น
อ๋อ เอาง่ายๆอารมณ์เหมือนเด็กหนีเที่ยวอะแล้วกลัวพ่อแม่จับได้กลัวพ่อแม่ว่าแค่นั้นแหละคุยกันแล้วก็โอบกอดกันด้วยความรัก
อ่า อ่า อ่า
ทุกอย่างก็เคลียร์ได้แค่นี้เอง
โอเคครับผมแล้วก็มีคุณเจี๊ยบเลียบทางด่วนนะครับผมก็ออกมานะฮะ คนเขาเตือนแสดงว่าเขารักเขาชอบเขาเห็นทางว่าจะดังได้กว่านี้เขาเห็นว่าไม่ถูกต้องเลยเตือน ติ่งหลายๆคนก็อย่าทุรนทุรายมากนะครับผมแต่ต้องไม่ได้หลายเคสศิลปินเข้าใจยอมรับแล้วว่าผิดแต่ติ่งไม่จบ ถ้าเขาคุณเจี๊ยบก็บอกว่าเห็นมาแล้วเห็นมาหลายเคสแล้วพาเมนหลายรอบแล้วนะ
เพราะอย่างนั้นต้องหนักแน่นนะ
ผิดก็แก้ไขขอโทษแล้วก็อยู่ต่อไปยาวๆ
โอเคแต่อายุ27นี่ก็ไม่เด็กแล้วนะต้องใช้สติในการจะตัดสินทำอะไรให้ดีๆหน่อย
อ่า
เดือดร้อนอะไรกับใครอะไรยังไงนะ
ใช่ใช่ใช่
โอเคคุยกันดีๆเรื่องนี้เล็กๆจิ๊บๆโอเคนะครับ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่คราวหน้านะครับสวัสดีครับ